จัดไปชุดใหญ่ในรถไฟฟ้า BYD Sealion หก ครับ
Kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I
สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้เราอยู่กับรถไฟฟ้า BYD Sealion หก ครับ กับเครื่องเสียงชุดใหญ่จัดเต็มครับ คู่หน้าครับ เราจะใช้เป็นลำโพง Eton สาม ทางรุ่นใหญ่ครับ หล่อเป็นเสา A ทำเป็นเวทีเสียงด้านหน้าครับ และคู่หลังครับลำโพง Dynaudio สองทางครับ จะถูกติดตั้งช่องเดิมที่ประตูบานหลังครับ มาพร้อมกับ power amp Ground Zero Uranium หก Channel ครับ ในรุ่น GZUA หก สองร้อย SQ Plus power amp กำลังขับสูงถึง พันสี่ร้อย วัตต์เลยครับ และ power amp Class D ขับ sub ของ Sound Magus ในรุ่น สามพัน วัตต์ครับ พร้อมกับเสริมขุมพลังเสียงด้วย sub สิบ นิ้วของ เจ แอล ในรุ่น สิบ ดับเบิลยู หก ครับ โครงสร้างแม่เหล็กใหญ่บึกบึนเลยครับ และพามาได้กับ ดี เอส พี ของ Alpine ในรุ่น พี อี เอ็กซ์ แปดร้อย ครับ เป็น processor สิบสอง Channel ครับ ใช้คอมพิวเตอร์ในการปรับจูนเสียงครับ งานติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังลำโพงเดิมของรถ BYD Sealion กันหน่อยครับ ว่าของเดิมเสียงมันจะเป็นยังไงครับ
Cause you had a bad day, you're taking one down. You sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie. You work at a smile and you go for a ride. You had a bad day.
โอเคครับ แล้วนี่ก็คือเสียงเดิมของรถครับ ก่อนเปลี่ยนชุดลำโพงครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเสียงที่ได้จะเป็นยังไงครับ สักครู่เดียวครับ
They don't wanna see me make it, they
โอเคครับ แล้ว BYD Sealion หก คันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับลำโพง Eton สาม ทางครับ ในรุ่น Core เอส สาม ครับ ก็ติดตั้งช่องเดิมที่ประตูบานหน้าครับ พร้อมทำการ damp ด้วย Damp Mercury Gold ที่ประตูครับ ในส่วนของเสา A ด้านหน้าครับ เราก็ทำเป็นงานปั้นหล่อขึ้นรูปอย่างดีครับหุ้มเป็นหนัง Alcantara ครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับทำเป็นเวทีเสียงด้านหน้าครับ และคู่หลังครับลำโพง Dynau สองทางครับ ติดตั้งช่องเดิมที่ประตูบานหลังครับ พร้อมทำการ damp ด้วย Damp Mercury Gold เช่นเดียวกันครับ damp ทั้ง สี่ บานประตูครับ ส่วนด้านหลังครับ ในที่เก็บของด้านล่างครับ เราก็ทำเป็นแผงโชว์แอมเรียงกัน สาม ตัวครับ พร้อมทำแผงแอมฝังบาร์อย่างดีเลยครับ เวลาปิดแผงไปครับ ก็จะได้งานเนียนๆเหมือนเดิมเลยครับ ส่วน sub เจ แอล สิบ ดับเบิลยู หก ครับ เราก็วางเป็นตู้สูตรไว้ด้านบนครับ พร้อมตะแกรง grille โครเมียมปิดหน้าตู้ sub อย่างดีเลยครับ งานเนียบนิ่งสวยงามครับ พร้อมการปรับแต่งจูนเสียงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับ อี คิว มาถึง สามสิบเอ็ด band ครับ คันนี้เราจะต่อแบบ Active Channel ต่อ Channel เลยครับ พลังเสียงที่ได้จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับ สักครู่เดียว แล้วเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยว เรามาฟังเสียง
Cause you had a bad day, you're taking one down.
เปรียบเทียบกันหน่อยครับ
You sing a sad song just to turn around. You say you don't know, you tell me don't lie. You work at a smile And go for a ride. You had a bad day, the camera don't lie. You're coming back down when you really don't mind. You had a bad day. You had a bad day.
โอเคครับ มาโชว์พลังเสียงกันอีกสักเพลงครับ โอ้โห พลังเสียงสุดยอดเลยครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage Auto ทุกสาขาครับ หรือที่ผม WillyMirage ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ